แครอทไหม แครอทมั้งนะ บรอกโคลี่นะ ต่อไปกะหล่ำครับ เม็ดครับ โอเค แม็กเก่งมาก เก่งที่สุด ฉีม่งอะคะ ฉีม่งกินเองนะลูก